คนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดี มันจะเป็นคนดีได้ยังไงแล้วคุณเอามาตรอะไรมาวัดว่าเป็นคนดีคนดีมันต้องคนอื่นเห็นกันทั้งหมดพูดสั้นๆง่ายๆถ้าอาจารย์ถามก็คือคนดีของใครคนดีของใครคนดีของชนชั้นไหนคนดีของคนส่วนน้อยหรือคนดีของคนส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องตลกของเยาวชนนะอาจารย์ก็จะชื่นชมมากว่าดีกว่าปัญญาชนในอดีตพูดตรงๆว่าคนรุ่น X รุ่น Y รุ่น Baby Boom จำนวนมากที่หลงไปกับความว่าคนดีเพราะถ้าด่าทักษิณด่าเสื้อแดง ก็เป็นคนดีละ คำว่าคนดีเนี่ย มันมีแต่ในประเทศไทย แล้วก็พวกจารีตและพวกอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเท่านั้นที่มาใช้ แล้วเชื่อไหมว่านักวิชาการไทยกับปัญญาชนไทย เขาได้แบ่ง คนสองขั้วนะ กลุ่มอย่างเช่นสถาบันพระปกเกล้า เขาทำงานวิจัยออกมานะ เขาบอกว่าในประเทศเนี่ยที่มีคนแบ่งเป็นสองขั้วเนี่ย ขั้วหนึ่งก็คือ เลือกคนดีต้องการคนดี เป็นผู้ปกครอง แต่อีกพวกหนึ่งต้องการคนที่คนส่วนใหญ่ยอมรับเป็นผู้ปกครองนี่สถาบัน วิจัยของพระปกเกล้านะ เพราะนั้นคำว่าคนดีเนี่ย เป็นอาวุธชิ้นเดียว ของฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เอามาอ้างเพราะเขาไม่มีความชอบธรรมอะไรเลย เพราะนั้นมันจึงไม่แปลกที่เยาวชนปัจจุบันจะเป็นเรื่องตลกหัวเราะเยาะเชื่อหรือเปล่าว่ามันเป็นอาวุธที่พวกคนรุ่นเบบี้บูมและรุ่น X เนี่ยกระทั่งรุ่น Y เนี่ยแม้กระทั่งรุ่นตอนเสื้อแดงเนี่ยเอามาใช้ ก็พูดง่ายๆว่าทักษิณทุนสามัญ เลวร้ายเอาพวกเขาคนดีแล้วคนดีแล้วไงอย่างเนี้ย ที่บอกแล้ว คุณต้องการคนดีคนซื่อสัตย์แล้วตอนนี้ มีคนดีทั้งนั้นเลยที่ปกครองประเทศแล้วเป็นไง มันจึงเป็นเรื่อง ที่ตลกร้าย นะแต่ว่าในเชิง ความคิดและทางปรัชญาและทางการเมืองเนี่ยคำว่าคนดีเนี่ย มันเป็นนิยายหลอกมันก็เหมือนกับเรื่องเทพกับมารเนี่ยและในที่สุดกำลังภายในเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าเทพที่แท้เนี่ยเป็นมารตัวเอเลย เป็นมารตัวเอ แล้วก็มากลายเป็นมาบอกเป็นหัวหน้าเทพแต่อาจารย์จำชื่อไม่ได้นะเพราะอาจารย์ก็ไม่ใช่เป็นพวกแฟนกำลังภายในแต่จบสุดท้ายก็คือตัวที่เป็นหัวหน้าเทพนะ ที่แท้เนี่ย เป็นมารสำคัญที่สุดจริงๆมันก็คืออย่างนั้นนั่นแหละคือ คนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดี มันจะเป็นคนดีได้ยังไง แล้วคุณเอามาตรอะไรมาวัดว่าเป็นคนดี คนดีมันต้องคนอื่นเห็นกันทั้งหมดไอ้สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยยังอุตส่าห์เอาตัวนี้ มาเป็นเส้นแบบ มาเป็นคือเขาคล้ายๆเขาไม่ต้องการด่าใครอ่ะ ต้องการทำตัวว่า ฝั่งเหลืองก็จะได้ไปด่าเขา นะแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ๋อพวกนี้เป็นเสื้อเหลืองนะก็เพราะว่า เขายึดเอาคำว่าคนดี เป็นสรณะ แต่ว่าไอ้พวกฝั่งเสื้อแดงฝั่งที่เรียกร้องประชาธิปไตย บอกว่าต้องการคนที่คนส่วนใหญ่เป็นสรณะ อาจารย์อยากจะถามว่าระบอบคนดีของคุณเนี่ยมาจากไหน มันมีอยู่ในตำราเล่มไหนในโลกนี้ในทางการเรียนการสอนเรื่องรัฐศาสตร์ นะหรือว่า แม้กระทั่งในปรัชญาของการเมืองการปกครอง คำว่าคนดีของคุณเนี่ย คุณจะเอาตัวอะไรมาเป็นตัววัด พูดสั้นๆง่ายๆถ้าอาจารย์ถามก็คือคนดีของใคร คนดีของใครคนดีของชนชั้นไหน คนดีของคนส่วนน้อย หรือคนดีของคนส่วนใหญ่ คุณกล้าไหมให้คนส่วนใหญ่ตัดสิน ว่าดีหรือไม่ดีแล้วคุณกล้าที่จะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไหมว่าเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ แล้วคนที่ว่าดีเนี่ยมันจะดีไป จนตายได้ไง ถูกไหมคะเพราะนั้นในนี้มันเป็นเรื่องน่าหัวเราะนะและอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลกมากที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยสรุปอย่างนั้น กินเงิน ของนักวิจัยเนี่ยใช้มากมายเลย นะแล้วไม่ใช่สถาบันพระปกเกล้าอย่างเดียว ถ้าไปดู โดยหลักการเวลาเขาเอาไปเขียนนะกระทั่งไปลงในงานเขียนเรื่องงานวิทยานิพนธ์แล้วก็ลงในวิกิกลุ่มพันธมิตรอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเขียนทั้งหมดเลยว่าหลักของเขาปรัชญาเขาก็คือคนดี แต่ว่า ตรงข้ามนะกับฝั่งพวกคนเสื้อแดงนะฝั่งทุนสามานอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะนั้นอาจารย์ว่าคำว่าคนดีเนี่ยตอนนี้เด็กๆมันก็ฉีกคำว่าดีเนี่ยทิ้งได้อาจารย์ถามสั้นๆเท่านั้นนะ ดีของใคร คุณกล้า ที่เป็นคนดีของคนส่วนใหญ่ไหมล่ะ คุณกล้าที่ให้คนส่วนใหญ่เนี่ย ตัดสินไหมก็มีเท่านั้นเองเพราะนั้นคำว่าคนดีมันเป็นคาถาบทเดียวที่เขาอ้างความชอบธรรมในการเป็นผู้ปกครอง ไม่มีอย่างอื่นเลย นะและมันเป็นเรื่องตลกที่สุดเพราะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องตลกของเยาวชนนะอาจารย์ก็จะชื่นชมมากว่าดีกว่าปัญญาชนในอดีตพูดตรงๆว่าคนรุ่น X รุ่น Y รุ่น Baby Boom จำนวนมากที่หลงไปกับคำว่าคนดีเพราะถ้าด่าทักษิณ ด่าเสื้อแดง ก็เป็นคนดีละ ไม่ต้องทำอะไรเลย